ต่อมานะคะเป็นคู่ GBPUSD นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเทรนขาลงชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในเดือนที่แล้วเนี่ยราคาสามารถขึ้นมาปิดแท่งเขียวได้ แต่ว่าไม่ได้เป็นแท่งกลับตัวนะคะ ทีเนี้ย จุด ที่น่าสนใจนะคะ ถ้า drop มาใน time frame week เนี่ยพบว่าราคามันค่อนมันมีการพักตัว มันแบบเขาเรียกว่าพักตัวแบบเด้งขึ้นอะเนาะ แล้วก็ไปทดสอบ trend line นะคะ ตอนนี้ยังไม่ผ่าน trend line หลัก พอไม่ผ่าน trend line หลักเราก็ต้องมาดูต่อว่าเขาเนี่ยจะพักฐานไหมนะคะ ซึ่ง แอดก็มองว่าถ้า drop ไปใน time frame ของ time frame day เนี่ยพบว่าการพักฐานของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นการพักฐานแบบ strong B เป็น flat นะ เพราะว่าถ้าเราแบ่ง segment เนี่ยชุดเนี้ยมันยังเหลืออีก1 segment นะคะ เห็นไหม แล้วก็การพักฐานใน segment นั้นน่ะมันเป็นแบบนี้เนี่ยเห็นไหมปึ๊บ ชุดอะไรเป็น A B strong B แอดวัดมาแล้วมันเป็นประเภทของ irregular failure flat irregular failure flat แสดงว่าขา C อ่ะจะไม่หลุด A ปกตินะ ถ้าเป็นกราฟในอุดมคติเขามักจะไม่หลุด A กัน แต่ก็ไม่ได้แปลว่า forex จะไม่หลุดนะคะ พวกคู่เงิน currency จะไม่หลุดนะคะ เพราะว่าหลุดบ่อยถ้ามันไม่ใช่หุ้น ทีนี้เรามองต่อว่าถ้ามันยังไม่จบ A แล้วตรงนี้ถ้ามันยังไม่จบตรงนี้นะ A B แล้วมันก็เหลือ C มีโอกาสนะที่เขาพยายามจะทดสอบแนวต้านนี้แล้วก็ทะลุขึ้นไปได้เลย แอดมี3เงื่อนไขนะคะสำหรับ GU นะ อย่างนี้ค่ะ ในกรณีที่เขาจบและ จบอย่างนี้นะ จบ A จบ B ตรงนี้เขาพร้อมจะขึ้นขา C นะคะ เขาพร้อมจะขึ้นขา C งั้นแสดงว่า segment ย่อยของเขาเนี่ยตรงนี้ A เล็กเนี่ยB เล็กแล้วก็ C เล็กตรงนี้จบแล้ว ถ้าจบแล้วแสดงว่า ราคาจะมีการพักตัวลงมาก่อน แล้วก็อาจจะเด้งขึ้นแบบนี้นะ อันนี้ในกรณีขึ้น แบบแรกที่เรามองว่าจบ B แล้วนะ เป็น failure แล้วนะ กำลังจะขึ้นขา C แล้ว แต่ ถ้าในสัปดาห์หน้าราคาดันหลุด low ตรงนี้ นี่ ทำ new low ราคาจะมาทดสอบบริเวณนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นโซนแบบโซน demand อะ จะมาทดสอบก่อน โอเคไหม มันต้องดูเป็น pattern ไป ทีนี้แอดมี3เส้นนะคะ เส้นสำหรับเล่นสั้น ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณแนวต้านกับบริเวณพวก supply นะคะ ที่เขาจะอยู่ แล้วอาจจะย่อตัวลงก่อน พอย่อตัวลงมาอาจจะไปทดสอบ demand ของ time frame 4 ชั่วโมงตรงนี้ ก็อาจจะ take profit ออกก่อนก็ได้ โอเคไหม ทีนี้ก็ต้องมาดูว่า เฮ้ย มันจะมีทรงกลับตัวไหม ถ้าทรงกลับตัว เริ่มมีการพักฐานให้เห็นแบบนี้ พอลงจึ๊บ พักตัวมา จึ๊บ sideway Sideway สวยๆ เด้งขึ้นต่อ อันเนี้ยบริเวณเนี้ยอาจจะ buy ได้ แล้วก็ตั้ง stop loss ตรงนี้ แต่ต้องดูpattern การกลับตัวอีกทีนึงนะคะ แต่ถ้าติดตรงนี้ปุ๊บ ร่วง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  จ่อที่จะเบรกลงนะคะอันนี้ แนวรับถัดไป ใช้คำว่าแนวรับถัดไป แนวรับถัดไปถ้าสำหรับจะเล่น buy ก็คือบริเวณนี้ นึกออกไหมเออ หรือไม่ก็หาจังหวะที่เขาหลุด low แล้วเขาเด้งขึ้นแล้ว sell ต่อ เพื่อไป take profit ตรงนี้ก็ได้ งั้นในสัปดาห์หน้าค่อยดูอีกทีหนึ่งนะคะ มันมีแผนเยอะอะนะ แต่ว่าถ้าเล่นถ้าจะเอาสั้นๆ เนี่ยก็เป็นแผนนี้ไปก่อนค่ะ ค่อยค่อยค่อยดูเป็นวันๆไปใช้คำนี้ โอเคนะคะสำหรับ GU แผนมีแค่นี้เลย